คลิปนี้จะพาไปดูฮะ เมื่อเราเห็นรถบัสนำเที่ยวแบบนี้ อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับ อันตรายครับ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ไปดูกันครับ รถกระบะพยายามที่จะแซงให้ได้ แต่แซงไม่ได้
เอาดิ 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 จี้เขาข้างหลาย จี้ตูดอันตรายเด้นี่
นี่แหละครับ ทำไมผมก็ยังไม่เข้าใจนะ ทำไมรถบัสนำเที่ยวเนี่ย ทำไมถึงวิ่งขวา ไม่ยอมให้รถเล็กไปเลยครับ ทั้งๆ ที่ตัวเองขับช้านะ เนี่ยอันตรายมากครับ ถ้าทุกคนเห็นแบบนี้อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะครับ ห้ามไปจี้ตูดนะ อันตรายมากครับ บางทีเขาไม่เห็นเราฮะ บางทีเขาอาจจะเบรก อาจจะชนตูดได้ฮะ อันตราย